แต่ผมขอโทษนะครับ ผมพูดว่ามีคนบอกผมพูดพูดอย่างไทยอะไรไม่รู้ แต่ผมไม่ใช่พูดแบบนี้นะผมพูดมั่วอย่างนี้ภาษาฝรั่งภาษาฝรั่งแต่ไม่ใช่นะผมพูดมั่วแบบนี้ แต่มีคน
เอาไปแปลผิด
ใช่เอาไปแปลเพๆอย่างนี้นะพี่นะ
ๆเออ
เขาแปลแปลแปลไม่ถูกแล้วแปลว่าผีอย่างนี้นะ
แล้วทำให้ผมเสียหาย
แต่ถามว่าผมเสียหายอย่างนี้ผมก็เลยไม่เข้าใจ
ผมต้องขอโทษคนไทยด้วย
ผมมาขอโทษคนไทยนะครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเหมือนเดิมเราก็มาพบกันเป็นประจำสำหรับคลิปนี้ ก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเหตุการณ์ที่แรงงานต่างด้าวซึ่งเป็นชาวพม่าได้ไปไลฟ์สดในตลาดบางบอนนะครับจากนั้นก็ส่งเสียงลงเลียงลงเลียงนะครับซึ่งเป็นภาษาของพม่าภาษาของกะเหรี่ยงนะครับเจ้าหนุ่มหน้ามนคนพม่าคนนี้ก็ไลฟ์สดไปนะครับแล้วก็ส่งเสียงเออาโวยวายไปตลอดก็ทำให้พี่น้องประชาชนที่เขาไปจับจ่ายซื้อของในตลาดบางบอนนะครับก็ รู้สึกงุนงงแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะ ชาวกะเหรี่ยงชาวพม่าคนนี้มันทำอะไรวะนะครับด้วยสรรพสำเนียงภาษาต่างๆที่ทาง แรงงานต่างด้าวคนนี้ได้สื่อออกมา พี่น้องพ่อค้าแม่ขายในพื้นที่เขาก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่ได้ไปร่ำเรียนภาษาพม่าภาษากะเหรี่ยงมานะครับแต่ว่าคนพม่าคนกะเหรี่ยงเขาได้ยินเขาก็ไม่สบายใจนะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครนำมาเปิดเผยพี่น้องจนมีสื่อ เพจเพจหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสื่อโซเชียลเนี่ยเขาได้นำข้อมูล คำพูดของ ชาวพม่าคนนี้นะครับก็ไปถอดคำพูดออกมาปรากฏว่าเป็นคำพูดที่ดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นหญิงไทย จากนั้นก็ทำให้ สื่อโซเชียลร้อนระอุนะครับไม่ว่าจะเป็นตามเพจตามเฟซใน TikTok ห้องไลน์เอ่อ YouTube อย่างเงี้ยนะครับก็ร้อนระอุฮอตสุดๆในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมา เมื่อวานนะครับผมก็ได้นำข้อมูลข่าวชิ้นนี้นำเสนอแล้วก็พูดถึงเรื่องราวชาวกะเหรี่ยงชาวพม่าที่เดินทางเข้ามา ทำมาหากินในประเทศไทยเข้ามาอยู่ในสถานประกอบการต่างๆในพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานครและตามต่างจังหวัดที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการในพื้นที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครตามที่ผมเล่าให้พี่น้องได้ฟังบอกว่ามันกลายเป็นเมืองพม่าไปแล้ว ประชาชนคนไทยในพื้นที่เนี่ยแทบไม่มีเลยนอกจาก ผู้ประกอบการ โรงงานต่างๆเนี่ยนะครับพออยู่ได้แต่ว่าพ่อค้าแม่ขายในพื้นที่ส่วนมากตามที่ผมไปดูส่วนมากก็จะเป็นชาวพม่าชาวกะเหรี่ยงไปหมดนะครับเนื้อตัวหน้าตาเนี่ยพอกธนาคารใช่ไหมมองเห็นชัดเจนเลยว่า เป็นชาวพม่าเป็นชาวกะเหรี่ยงแต่เรื่องนั้นมันก็ไม่สำคัญแต่ที่สำคัญ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนพม่าคนกะเหรี่ยงคนนี้ มาดูถูกเหยียดหยามมาว่ากล่าวให้ร้าย หญิงไทยซึ่งเป็นเพศแม่ของเขาเมื่อวานผมก็ได้พูดถึงคนพม่า คนกะเหรี่ยงที่ได้รวบรวมผู้คนชายฉกรรจ์จำนวนมาก เดินทางกันไปรวมตัวที่สวนหลวงรเก้าแถวแถวประเวศกรุงเทพมหานครมีการประชุมมีการพบปะมีการหารือเมื่อวานผมก็เลยติงไปถึงว่า หน่วยความมั่นคงภายในหรือว่ากรมหน่วยการรักษาความมั่นคงภายในเนี่ยจะรู้ข้อมูลข่าวสารไหมว่าภายในใจกลางประเทศไทยภายกลางกรุงเทพมหานครเนี่ย มีแรงงานต่างด้าวซึ่งเป็นชาวพม่าชาวกะเหรี่ยงเนี่ยไปรวมตัวกันเมื่อวานก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันพี่น้องนะครับจากนั้นก็มีพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาติดตามรับชมณเวลานี้ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ท่าน ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งโลกเนี่ย ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งแล้วก็มีหลายคนหลายท่านฝากข้อคอมเมนต์นะครับดุดาวว่ากล่าวนะครับเพราะว่าเออพวกพม่าพวกนี้มันอยู่ที่ประเทศของมันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างทหารพม่ากับทหารกะเหรี่ยงมีการรบราฆ่าฟันกัน พวกเขาเหล่านี้หลบลี้หนีภัยสงครามเข้ามาพักพิงในประเทศไทยมาทำมาหากินเออมาอาศัยประเทศไทยเป็นที่พักพิงเป็นที่หลับนอนได้อยู่ได้กิน ถูกพี่น้องประชาชนคนไทยซึ่งเป็นเจ้าของสถานประกอบการดูแลเลี้ยงดูเป็นอย่างดีแต่พวกเขากลับเกิดอาการฮึกเหิมครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าจะเป็น นำคนจำนวนมากเดินทางไปประท้วงที่ใจกลางกรุงเทพมหานครก็คือแถวแถวสี่แยกราชประสงค์ กรุงเทพมหานคร ครั้งนั้นก็มีพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งโลกเนี่ยเขามองแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ดีทำไมไปปล่อยให้ประชาชนคนพม่าคนกะเหรี่ยงเนี่ยมาเดินประท้วงในกรุงเทพมหานครมันไม่เหมาะสมมันจะทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ย เสียหายเสียชื่อเสียงตอนนั้นก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะจากนั้นข้อมูลข่าวตามที่ผมได้ติดตามตลอดนะครับก็พบว่าแรงงานต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงกัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ยแล้วก็ลาวเนี่ยนะครับเกิดการทะเลาะวิวาทบางครั้งทะเลาะวิวาทกันเองไล่ตีเอ่อไล่ ตีลันฟันแทงกันเองนะครับบางครั้งพม่าก็ยกพวกตีกับกัมพูชากัมพูชาก็ยกพวกตีกับแรงงานต่างด้าวซึ่งเป็นชาวลาวนะครับสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศชาติบ้านเมืองของเราโดยเฉพาะในพื้นที่สำโรงเนี่ยก็มีข้อมูลข่าวบ่อยมากในพื้นที่แถบบางใหญ่ก็มีข้อมูลข่าวบ่อยมากเหมือนกันในพื้นที่มหาชัยสมุทรสาครเนี่ยไม่ต้องพูดนะครับตามผับตามบาร์ตามร้านอาหารแรงงานต่างด้าวพวกนี้ ดื่มเหล้าดื่มสุรา แดกยาเสพติดเสร็จเรียบร้อยทะเลาะเบาะแว้งกันเองพี่น้อง นะครับด้วยเหตุนี้ก็ทำให้ข้อมูลข่าวชิ้นนี้มันโด่งดังโด่งดังไปทั่วโลกนะครับแต่ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนนี้นะครับเขามีชื่อว่าซอตวนตวนวินอายุยี่สิบห้าปี เป็นชาวกะเหรี่ยงก็ให้ล่ามพาไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจบางขุนเทียนนะครับจากการสอบถามของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเอ่อในโซตวนตวนวินเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยอมรับตรงๆนะพี่น้องเขาบอกว่าถ้อยคำคำพูดที่เขาหลุดออกไป มันไม่ได้พูดถึงเอ่อเหมือนว่าเป็นความรุนแรงเหมือนที่สื่อโซเชียลของไทยเนี่ยได้ตีข่าวเขาว่าอย่างนี้แต่ว่าเขาก็ขอโทษพี่น้องประชาชนคนไทยบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการว่าอย่างนั้นทางฝากฝั่งล่ามว่ายังไงล่ามก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้อยคำข้อมูลต่างๆมันเป็นภาษากะเหรี่ยงเขากับภาษาปากีสว่าอย่างนั้นนะครับไม่ได้มีถ้อยคำที่รุนแรงแต่มันมีบางช่วงบางตอนที่ไปพูดพาดพิงถึงหอยไปพูดพาดพิงถึงอวัยวะเพศว่าอย่างนั้นมันก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีๆ นะครับตามที่ผมได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังเมื่อวานสุดท้ายเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจับกุมมามันก็จะต้องพูดว่ารู้เท่าไม่ถึงการขอโทษขออภัยแต่เมื่อวานเนี่ยผมก็บอกกับพี่น้องใช่ไหมบอกว่าคนแบบนี้มันเป็นแบบนี้มันก็จะยกมือขอโทษเออแล้วก็บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการจริงๆมันไม่ใช่เรื่องว่า รู้เท่าไม่ถึงการพี่น้องแต่ มันจงใจจงใจที่อยากให้ตัวเองมีชื่อเสียงโด่งดังในโลกของ โซเชียล คนแบบนี้มีไม่น้อยในประเทศไทยบางครั้งก็เป็นคนไทยด้วยกันเองเนี่ยก็มีอยากโด่งดังในโลกของโซเชียลแต่ว่าใช้วิธีทางลัดทำให้ตัวเองเนี่ยเสียชื่อเสียงเกียรติภูมิคุณงามความดีอย่างกรณี เจ้าซอตวนตวนวินนี่ก็เหมือนกันเขาก็บอกว่าเขาอยากมีชื่อเสียงโด่งดังในโลกของโซเชียลปัดโธเอ้ยน้องเอ้ยนะครับอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับการสร้างตัวตนในโลกของโซเชียลเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้หมูหากเองทำผิดเมื่อไหร่ถึงแม้ว่าจะมีประชาชนคนทั้งโลกเขาเห็นเองเออเองจะโด่งดังในชั่วเพียงพริบตาเพียงชั่วข้ามคืนแต่จะโด่งดังในสถานะไหนพี่น้องหนึ่ง สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยสองเองต้องติดคุกติดตาราง นะครับฟังดูแล้วนะครับมันก็ทะแม่งทะแม่งนะครับแต่ท้ายที่สุด เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางขุนเทียนเนี่ยไปตรวจสอบประวัติความเป็นมาของเจ้าซอตวนตวนวินก็พบว่าเจ้าซอตวนตวนวินหนุ่มพม่าหนุ่มกะเหรี่ยงคนนี้นะครับเป็นแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าตามขั้นตอนข้อกฎหมายจะต้องผลักดันเจ้าซอตวนตวนวินออกนอกประเทศ สะใจไหมล่ะพี่น้องนะครับตามที่ผมได้ รายงานข้อมูลข่าวให้พี่น้องได้ฟังบอกว่าคนที่ไม่ดีแรงงานต่างด้าวที่ไม่ดีเนี่ยเดินทางเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยมาสร้างความเดือดร้อนมาสร้างความปั่นป่วนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะทำมาหากินในประเทศไทยได้แต่ข้อมูลข่าวก็ไม่ได้ระบุนะครับว่า เจ้าซอตวนตวนวินคนนี้ ทำงานอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับข้อมูลข่าวมีเพียงสั้นๆแต่ก็มีภาพให้ได้เห็นว่าเจ้าซอตวนตวนวินเนี่ยมันเดินทางไปที่สถานีตำรวจ บางขุนเทียนเป็นที่เรียบร้อยพร้อมล่ามนะครับซึ่งจากข้อมูลที่ผมมีอยู่นะครับพวกแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองเบื้องต้นนะครับก็จะต้องถูกส่งไปที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองใช่ไหมไปตรวจสอบประวัติจากนั้นก็นำเข้าคุกใช่ไหมเบื้องต้นเนี่ยเข้าคุกแน่นอนพี่น้องอย่างน้อยๆก็ต้องอยู่ในคุกเนี่ยหนึ่งเดือนจากนั้นก็ถูกส่งออกไป ประเทศเพื่อนบ้านเหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะเดินทางกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยแต่ว่าอย่าลืมพี่น้อง แรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยโดยที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยถามว่ามีเยอะไหมต้องบอกพี่น้องว่ามีเยอะนะครับบางพื้นที่เนี่ยมีการฮั้วกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีฮั้วกับข้าราชการของการเมืองบางครั้งบางโอกาสบ้านของนายตำรวจผู้ใหญ่นายทหารผู้ใหญ่เนี่ยก็มีแรงงานต่างด้าวซึ่งเป็นชาวพม่าอาศัยอยู่และหลบหนีเข้าเมืองเหมือนกันแต่ว่าถามว่าใครจะไปกล้าตรวจพี่น้องอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆใช่ไหมอย่างพลตำรวจอย่างเงี้ยเอออย่างสิบตำรวจเอกหรือว่าในดาบอย่างเงี้ยกล้าไหมพี่น้องไม่กล้าหรอกพี่น้องนะครับแค่มองเห็นบ้านไหนคนนี้เขาไม่กล้าแล้วเออพอโผล่หน้าเขาไปก็ถูกด่าแล้วเฮ้ยลือมาทำไมเฮ้ยลือรู้ไหมว่าเป็นใครอะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเออก็มานำเสนอข่าวให้พี่น้องประชาชนคนทั้งโลกเนี่ยได้รับรู้ว่าเออเจ้าซอตวนตอนวินหนุ่มหน้ามนคนพม่าที่ไปไลฟ์สด กลางตลาดบางบอนดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามหญิงไทยขณะนี้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจบางขุนเทียนจับกุมคุมขังและก็เตรียมผลักส่งออกนอกประเทศเป็นที่เรียบร้อย เป็นยังไงบ้างพี่น้องสะใจไหมนะครับ มันเป็นไปตามที่ผมนนท์นาวินได้วิเคราะห์ไว้บอกว่าสุดท้ายก็จะต้องถูกจับจากนั้นก็จะต้องยกมือนะครับไหว้ขอโทษครับขอโทษพี่น้องประชาชนคนไทยผม เรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการทุกข้อมูลทุกข่าวสารมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจฝากถึงเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงภายในหรือว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในช่วยตรวจตาช่วยสอดส่องดูแลพฤติกรรมแรงงานต่างด้าวด้วยอย่าปล่อยปละละเลยอย่าให้คนกลุ่มนี้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่าให้แรงงานต่างด้าวเหล่านี้เข้าไปรวมตัวไปจับกลุ่มไปประชุมไปประท้วง เออเพราะว่ามันเกี่ยวกับความมั่นคงภายในอย่างกรณีที่ชาวพม่าชาวกะเหรี่ยงเดินทางไปที่สวนหลวงรเก้าตามที่ผมได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังฝากให้ ทางผอ.กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในแล้วก็รัฐบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจไปดูแล รักษาด้วยไปเกาะติดข้อมูลข่าวสารด้วยก่อนที่มันจะเกิดเหตุร้ายรุนแรง ที่เกินกว่าจะเยียวยาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังฟังแล้วหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ